เครียดแล้ว
เออ
คนเฮาว่าหัวใจมันซ้ำนี่เนี่ยมันก็น้อยใจเป็น
มันว่า ตั้งแต่เกิดมาเนาะ
แต่น้อยใจเครียดบ่ได้ก็ คือเก่า
คิดเบิ่งได้อัน
คันบ่แม่นแม่ในนี่นี่สามมื้อแล้ว
กูก็อยากให้เป็นอย่างนั้นน่ะ
แม่นบ่
แถมเข้าอีกกระสอบ มือนึงไปเลย
นี่ บอกจากกี่เทียแล้วมันน้อยใจหัวสุบลงส้วมตุยแล้วมีคนเบิงเจ้าเลยยาย <laughs> เออเพิ่งมันอยู่เด้มีผู้ใดวิ่งล่ะเพราะฉะนั้นน่ะซอยกันอย่าหัดเก่งกาดเกินไกลนะเดี๋ยวสิลำบากอืม
การว่า มีตังกูจ้างเขาก็ได้ก่อน
โอ้
ขนาดลูกยัง
จ้างน่ะมันจ้างได้อบอุ่นสิได้บ่ละสิมาโหยหาความรักลูกหลานอีกเด้
ออกตอนนี้ เพราะนั้นคนอื่นนะราคาหมื่นสองหมื่นเนี่ยเขาอยู่จากมือ
<laughs>
มันเป็นแพง
อืม
มึงฮะเอ๊ะแค่นึง มึงฮะใจมึงพาลูกพาเมียพาลูกมึงอีสันเมียมึงไปนอนให้แต่ไปว่ากูอยู่คนเดียวกูรำคาญว่ะ
<laughs> เออกาไลกาไลเองวะเออเท่านี้เลี้ยงยากกว่าเด็กน้อยเด้เด็กน้อยนี่จับตีสักกันแล้วให้ก็หยุดเด้แต่ผู้เฒ่านี่โอ้ยบอกเลยนะสิได้บาปหรือบุญก็คู่กันไปละสายเอ้ย
ลูกเล่นสีนึกเด้อีนึกมีลูกอีภูมีลูกเล่นเด้กับแม่มันนะ
เจ้าบ่ต้องบ่คิดหลายคันเจ้าอยู่บ่โดนเจ้ายังให้กัน
เอาก็ยังว่าอยู่เลี้ยงผู้เฒ่าบ่ต้องห่วงดอกว่าอีบ่มีความบาปนะลูกเล่นเนาะก็มีขนาดแต่เวลาฮึบขึ้นมายามมันฮึบขึ้นมามันก็โอ้นะ
เออสิว่าที่ แม่ไม่เขาผมหัวดีจังก็ ย่านเอาไปภูเก็ตไปกาฬสินธุ์ก่อนตัดสินใจไปเลย
เออ เพราะว่าไปภูเก็ตก็ยาวเลยแล้วบ่ได้กลับง่ายแล้วอืมก็ดีแล้วได้เปิดหูเปิดตาได้ออกไปน่ะดีแล้วอือฮึ
แล้ว บังคับ
วันนี้เจ้าก็สิอ่อนไปเรื่อยๆล่ะร่างกายนะ
เบื่อเหรอ ไปตลาดคลองถมอ่ะอุ้มอีเหน่าเจ้าเจ้าเจ้า ขึ้นรถเราพอเทียบเก้าขึ้นห้อง เว้ากันเลยเด้อส่งแม่ก็เว้าเรามันมีปาก บ่ถือกันกวนกันนะก็แล้วพวกมึงเอากูมาแบบใดบ่ได้ปรึกษากันเลยวะ มันไว้หน้าคนบ่ค่อยนะ บัดทีนี้ลูกเคยแม่ดูไม่ดองเงียบปิ๊ดสองดองอ่ะแล้วบัดทีนี้ฮั่น ไปขายก๋วยเตี๋ยวมันเศร้ามั้งฮั่นแล้วแม่ให้มาเลี้ยงเรา ว่างเดี๋ยวรู้บ่ส่งมาแล้วแม่ครับ แม่ก็ให้ผมอันหาเงินได้จากมือสองมือเป็นค่าน้ำมันก็นอกก็ ก็ว่าของที่จะไม่เคยมันจะต้องไปกวนกันทำไมล่ะวะ ไปให้ขึ้นมาไม่โดนก็บ่ปากดองสองดองบ่ปากเลย ซัดขึ้นแล้วมันเป็นอย่างนั้นก็ ตายไปฮะมาฮะบ่
อารมณ์เฮาเฒ่าแล้วลูกก็งานหลายสารพัดก็ซอยกันดึงแฮงลงนะเฮ้ยอย่าลืมว่าแฮงแรงทุนเงินเฮาบ่มีพอสิมาสั่งให้ผู้ใดนั่งเฝ้าได้100%อย่าลืมข้อนี้คำลูกสาวบอกอะ
บางต้นอย่างมึงเขามันบ่เห็นเลยมาแม่บ่จัง
ภาระครอบครัวเขาก็สูงเขารับผิดชอบให้นี่ก็โอเคแล้วขอบคุณแล้ว อืม แซ่บแล้วบ่เออซดน้ำเข้ามีแฮงบ่
ขอบคุณค่อยบ่ต้องมาขอบคุณหรอก บอกอีแม่จะเราค่อยมือละสามเที่ยก็พอ
<laughs> อย่าเก่งอย่าเก่งอะไรคนเนี่ยอย่าเก่งอันคนเอิ้นอยากให้มาหาอย่างบ่โพจากเทียนะอย่าเก่งอย่าเก่ง <laughs>